หยุดอย่าเลื่อนผ่านเน่เน่แน่แน่แป้วแววแวว ผมให้วันพุธที่ผ่านมาชาไข่มุกริมฝั่งโขงให้แบบนี้แม่แม่มาดูกันจะๆเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องเลยกับเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะแนวทางเขาก็ให้กันเต็มบ้านเต็มเมืองอะแม่ผมไม่ให้คนอื่นเขาก็ให้ไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะแต่คนอื่นเขาให้แล้วถูกอย่างนี้แม่แม่นอย่างนี้แม่เจาะอย่างนี้ไหมอาจารย์ช้างเขียนลงไปในมือเขาเรียกว่าเลขจินดามณีแม่นๆแบบเนี้ยถ้าแม่อยากได้นะก็มาที่คลองสิบเอ็ดหนองเสือนะครับปทุมธานีนะที่นี่ที่เดียวนะเรือนมหาเศรษฐีบารมีหลวงปู่สวงมีเลขแม่นๆแบบเนี้ยแนวทางเนี้ยทั้งตำไทยตำลาวตำพูดทุกตำเลยแนวทางนะครับเนาะอ้าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์หน่อยจ้าวันที่ยี่สิบแปดธันวายาวไปเลยวันถึงวันที่ห้ามกราปีหกเก้าเนาะเราจะเปิดให้รอดหลวงปู่สวงแล้วยาวไปตลอดทั้งปีทั้งอะไรเลยเพื่อจะให้คนนะครับมีโชคกันในวันที่แปดเริ่มต้นนะตั้งแต่หกโมงเช้าเลยมานะยันทุ่มหนึ่งสองทุ่มหรือยาวๆไปเลยนะครับเนาะไปถึงวันที่ห้ามกราบอกอีกทีนะครับมีเน็ตไอดอลมีนักแสดงมีดนตรีมีศิลปินดารานะครับมาสลับสับเปลี่ยนให้ความบันเทิงและยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ผมให้แนวทางทุกวันนะไม่ว่าจะตำไทยตำหุ้นตำลาวทุกตำถึงภูโตเลยใครอยากได้แบบนี้นะครับมาในงานและใครมาในงานและร่วมบุญนะก็จะได้ตะกรุดนำโชคหรือตะกรุดพันล้านพยันพันล้านนะ มีจำนวนจำกัดนะเฉพาะคนที่มาในงานเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้เอาก่อนวันนี้วันศุกร์ด้วยเอาไหมล่ะชาไข่มุกริมฝั่งโขงผมให้ซีโตซีโตซีโตมาเลยถ้ามาไม่ได้แต่อยากได้ทำยังไงล่ะในต้องเขียนว่ารอรอคุณก็นะโทรมาดูดวงโทรมาดูดวงมีค่าครูนะค่าหมากค่าครูค่าน้ำค่าไฟถวายหลวงปู่สวงนิดเดียวเท่านั้นคุณจะได้ปังเฮงรวยครับวันนี้ออกมาถ้ามาไม่ได้ดูดวงทางออนไลน์นะแล้วฝากงานวันนะยี่สิบแปดด้วยยาวไปถึงวันที่ห้ามกราปีหกเก้าเลยจะได้เฮงรวยปังมีเขาดาวด้วยนะครับอย่าลืมนะพลาดแล้วพลาดเลยพลาดแล้วไม่มีโอกาสรวยนะครับออกมาเจอกันครับการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ